สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับป้ายสถานะอุปกรณ์นะคะ ป้ายตัวนี้นะคะลูกค้าได้เคยสั่งมาแล้วเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว แล้วครั้งนี้ลูกค้าก็กลับมาสั่งอีกครั้งหนึ่ง งานตัวนี้นะคะก็จะส่งลูกค้าภายในวันนี้จะจะให้ดู ป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้นะคะก็ทำมาจากอะคริลิก เนาะแล้วก็ เลเซอร์ เป็นตัวโค้งนะคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นโค้งเลเซอร์ยกขอบขึ้นมา นี่ นะคะ ป้ายจะมียกขอบขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลูกศรตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์เหมือนกันสามารถเลื่อนได้ นี่ เลื่อนได้แบบนี้ นะคะ สำหรับงานนี้นะคะลูกค้าสั่งมาทั้งหมด ห้าสิบ ป้าย นะคะ ที่เป็นป้ายแบบนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการทำงานป้ายอะคริลิกนะคะเป็นป้ายสั่งประกอบ พิเศษไม่เหมือนใครนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Magic95 นะคะเดี๋ยวจอยจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ติดตามชมผลงานของจอยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ